ประวัติชีวิต นางพิศมัย วิไลศักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2482 ที่ตรอกสุเหร่าบางลำพู กรุงเทพมหานคร บิดาชื่อ นายหงวน วิไลศักดิ์ อาชีพค้าขาย มารดาชื่อ นางปุย วิไลศักดิ์ ประวัติการศึกษา จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร ประวัติการทำงานและการสร้างสรรค์ผลงาน นางพิศมัย วิไลศักดิ์ เริ่มแสดงละครเรื่องแรก เรื่อง ราชาธิราช เป็นทหารยืนเสาธรรมดา ขณะนั้นอายุ 10 ปี ที่โรงละครเก่า ติดกำแพงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ต่อมาเป็นดาวประจำโรงเรียนนาฏศิลป์ ได้แสดงเป็นนางเอกเรื่อง แว่นแก้ว ในขุนช้างขุนแผน ตอนพายเพชร พายบัวออกศึก ปีต่อมาได้แสดงเป็นพระเอก โดยแสดงเป็นพระสัง ตอนหาปลา หลังจากนั้นเริ่มมีชื่อเสียงในการรำฉุยฉายพราหมณ์ เป็นที่ขึ้นชื่อลือชา สิ่งที่เป็นเคล็ดลับคือ นัยน์ตาแสดงความรู้สึก ออกมาตามเนื้อหาของบทเพลง ซึ่งครูอัมพร ชัชกุลเป็นผู้บอก ท่านเป็นครูอีกท่านหนึ่งที่ให้การสนับสนุน และได้มีโอกาสแสดงให้แขกต่างประเทศที่เดินทางมา ณ ทำเนียบรัฐบาลดูอยู่บ่อยครั้ง
ผลงานการแสดงและภาพยนตร์ปี 2501 นะคะ ของนางสาวพิศมัยวิไลศักดิ์นะคะ ภาพยนตร์กาลเกต ได้รับบทเป็นนางเอกคู่กับลือชัยนฤนาถและชนะชัยศรีอุบลค่ะ โดยการชักนำของนักเขียนชื่อดังที่มีชื่อว่าครูศักดิ์เกษม หุตาคมหรือว่าอิงออนค่ะ เป็นที่กล่าวขานมากเลยนะคะ จากฉากลำฉุยฉายพามค่ะ ว่าลำได้อ่อนช้อยและงดงามเป็นที่สุดค่ะ ภาพยนตร์นี้เรื่องนี้นะคะทำรายได้มากกว่า 2 ล้านบาทค่ะ และติดอันดับนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยทันทีเลยนะคะ และก็ยังคงความนิยมนะคะ อย่างต่อเนื่องมาหลายสิบปีค่ะ จนได้รับฉายาว่า นางเอกจอเงินค่ะ ต่อมานะคะได้มีผลงานการแสดงมากกว่า 300 เรื่องนะคะ ผลงานทุกเรื่องนะคะไม่เคยทำให้ แฟนๆผิดหวังนะคะจนได้รับฉายาว่าดาราเงินล้านค่ะ แสดงมาแล้วทุกบทบาท แต่บทบาทที่ชอบมากที่สุดเป็นบทบาทตลกค่ะ การแสดงภาพยนตร์เรื่องกาลเกตและลำฉุยฉายพามนะคะ เป็น2เรื่องที่เด่นนะคะ และยังมีภาพยนตร์อีกมากมาย เช่น สองฝั่งฟ้า ดัชนีนาง จำเลยรัก ดวงตาสวรรค์ เล็บอินทรีทัพเทวา และอองดาวค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของผลงานทางภาพยนตร์ทั้งนั้นเลยค่ะ
ผลงานแสดงละครนะคะ พุทธศักราช 2527 ได้เริ่มแสดงละครเป็นครั้งแรกเรื่องห้องที่จัดไม่เสร็จกับทางช่อง 3 ค่ะ ซึ่งต่อมาก็ได้มีผลงานอีกกว่า 200 เรื่อง เช่น แจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา มงกุฎดอกส้ม ผู้กองเจ้าเสน่ห์ สามหนุ่มสามมุม ไม้เมือง ผ้าทอง ปีกมาร ทิพย์ดุริยางค์ หนึ่งมิตรชิดใกล้ ยอดกตัญญู ไซโศก กุหลาบไร้หนาม ผมอาถรรพ์ ซึ่งทุกเรื่องนะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จึงทำให้ได้มีผลงานมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นผลงานขับร้องเพลงนะคะ พุทธศักราช 2504 ได้ขับร้องเพลงหนาวตักเป็นเพลงประกอบในภาพยนตร์เรื่องดัชนีนาง ประพันธ์คำร้องโดยครูสมานกาญจนาพลิน และครูศักดิ์เกษมหุตาคมหรือว่าอิงออนนะคะ และในปีพ.ศ. 2511 ได้บันทึกแผ่นเสียงเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จึงได้รับคำเชิญให้ขึ้นคอนเสิร์ตช่วยค่ะ เช่น คอนเสิร์ตแพรวพราว ดาวค้างฟ้าของนางเชอรี่เศวตนันท์ สวลีผกาพันธ์ค่ะ ศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช 2532 คอนเสิร์ตชลินโชว์ ศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช 2541 คอนเสิร์ตที่นี่มีดาวประดับใจ คอนเสิร์ตเพราะคิดถึงของมูลนิธิสวัสดิการ นักแสดงอาวุโสค่ะ
พ.ศ. 2521 ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำพระราชทาน ในฐานะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ครั้งที่ 1 จากภาพยนตร์เรื่อง ไร้เสน่หา และรางวัลพระราชทานพระรัศวดี ในฐานะนักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยม ครั้งที่ 7 จากภาพยนตร์เรื่อง เงิน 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 พ.ศ. 2539 ได้รับรางวัลเมขลา ในฐานะผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่อง ปีกมาร พ.ศ. 2540 ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ ในฐานะผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น จากละครเรื่อง การะเกด พ.ศ. 2542 ได้รับรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดี ในฐานะนักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยม ครั้งที่ 20 จากภาพยนตร์เรื่อง กำแพง พ.ศ. 2543 ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ ในฐานะผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่อง ไม้เมือง พ.ศ. 2546 ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ เกียรติยศคนทีวี ในฐานะบุคคลตัวอย่าง และอุทิศตนให้กับวงการโทรทัศน์ พ.ศ. 2550 ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศ ที่อุทิศตนให้กับวงการภาพยนตร์ไทย พ.ศ. 2553 ได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ด้านภาพยนตร์และละครโทรทัศน์
คำถามท้ายคลิปนะคะ มี2คำถามค่ะ คำถามแรกคือ นางพิสมัยจบการศึกษาในระดับชั้นใดและสถานศึกษาที่ใดค่ะ ข้อ 2 ละครเรื่องแรกที่นางพิสมัยแสดงคือเรื่องอะไรและแสดงเป็นอะไรคะ